ข่าวด่วนเนาะพี่น้องเนาะอดีตศิลปินตลกดังพี่น้องอ่าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีการเปลี่ยนนามสกุล แต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลัง ทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับ จักหน่อยพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู้ผู้สุคนโดยเฉพาะอ่า เอฟ ซี แฟนคลับของทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงและค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอลำเพชรอีสานบันเทิงศิลป์พี่น้อง อดีตตลกดังเนาะพี่น้องเนาะของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นก็คือยายเวอร์สเตอร์รูดเนาะพี่น้องมีการอ่าเปลี่ยนนามสกุล ทางด้านของผู้บริหารวงหมอลำอ่าเพชรอีสานบันเทิงศิลป์พี่น้องออกมาเคลื่อนไหวข่าวด่วนว่าสั้นยินดีต้อนรับยายเวอร์เข้าสู่ครอบครัวเพชรอีสานบันเทิงศิลป์ขอเสียง เอฟ ซี ยายเวอร์แน่พี่น้องว่าสั้นว่า แล้วก็มีการขึ้นอ่าเป็นรูปอ่าโปสเตอร์เนาะพี่น้องเนาะอ่าต้อนรับยายเวอร์สเตอร์โรด welcome ยายเวอร์เพชรอีสานว่าสันว่าเอาก่อนหน้านี้หลายๆคนถ้าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักยายเวอร์เนาะพี่น้องน้องซึ่งว่ากันว่าเป็นตลกศูนย์หน้าของทางวงช่วงหลังมานี่กะหายหน้าหายตาไปตะโดนเติบแล้วเออผมก็มีการทักไปถามอยู่ช่วงหนึ่งยายเวอร์ก็ว่าบ่สำบายมีอาการเจ็บป่วยแต่ว่ากสิกลับมาขึ้นกับวงอีกอยู่แต่ว่าหลังจากที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดฤดูกาลเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมากะบ่มีเงาของยายเวอร์พี่น้องซึ่งล่าสุดนี้ทางด้านหนุ่มธงชัยนี่แหละพี่น้องผู้บริหารวงหมอลำอีสานบันเทิงศิลป์กะได้ออกมาเคลื่อนไหวต้อนรับยายเวอร์ซึ่งหลายๆคนก็อาจสิแปลกใจเอาไปจังใดมาจังใดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งทางด้านหนุ่มธงชัยได้มีการเปิดแชทพี่น้องเปิดแชทของยายเวอร์ที่คุยกับเพิ่นนี่แหละแล้วก็โพสต์พี่น้องว่าจังซี่แม่นหยังละบัดนี่ยายเวอร์เพชรอีสานเด้อพะนะบัดสิจบการสนทนาจังใดจังวะเบิกเงินใส่ก่อนจักสามร้อยแน่พะนะอืมและมีการอ่านี่แหละพี่น้องแคปหน้าจอที่คุยกับยายเวอร์ยายเวอร์ได้ทักไปหาหัวหน้าธงชัยพี่น้องไอ้ไอ้หัวหน้าธงชัยสวัสดีจ้ายายเวอร์เด้อจ้าปีนี้ลงจากสาวน้อยแล้วอ่าขั้นจังใดเวอร์กะขอสมัครไว้แน่เด้อจ้าคันไอ้มีแนวให้รับใส่เอิ้นเวอร์เด้อจ้าน้องพี่น้องแล้วก็แคปรูปที่สองมา น่าสิมีการ อ่าพูดคุยกันไปอ่าซึ่งทางด้านยายเวอร์ก็ว่าใส่ชื่อยายเว่อร์เพชรอีสานเด้อว่าซั่นว่าแล้วก็มีการส่งรูปของเพิ่นนี่ล่ะให้กับหัวหน้าธงชัย เวอร์ท่านได้เปลี่ยนนามสกุลเฮ็ดบ่เป็นว่าซั่นว่าอ้าว กะสิว่าจังไดล่ะบัดที่นี่อืมหลายๆคนก็ อัน สิตกใจอยู่เออสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับวันต่อเอ่อแต่ว่ากะบ่แม่นเรื่องแปลกพี่น้องวงการหมอลองหมอลำเก่าบ่ไปใหม่ก็บ่ได้มาถือว่าเป็นวัฏจักรเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับหมอลำเพชรอีสาน อ่าของหนุ่มธงชัย อ่าถ้าผู้ใดบ่ทันได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเป็นหมอลำทางจังหวัดอุดรธานีอ่าลำทำนองขอนแก่นซึ่งวงของเพิ่นก็ถือว่าเป็นหมอลำ ขนาดกลางไปหาใหญ่ อ่ามีบุคลากรนี่มากกว่าสองร้อยชีวิตว่าซั่นว่า อ่า แล้วก็บริหารงานกะโดยหนุ่มธงชัยนี่แหละพี่น้อง อ่าซึ่งอ่าคิวการคิวงานกะ อ่ามีถือว่าหลายเติบอยู่ว่าซั่นว่า ซึ่งอ่าทางด้านหนุ่มธงชัยนี่เพิ่นกะ นอกจากสิมีวงหมอลำหมู่แล้วก็มีวงหมอลำซิ่งนำ อ่าใส่ชื่อ อ่าเพชรอีสานลำซิ่งอืมเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เพิ่นก็อ่ารับการรับงานอยู่อ่าบ่ว่าสิเป็นในรูปแบบลำซิ่งหรือว่าวาไรตี้ อ่าแต่ว่าสำหรับ อ่า เอฟ ซี แฟนคลับของยายเวอร์นี่ก็ ก็คือสิชัดเจนแล้วน่าสิไปขึ้นกับหมอลำเพชรอีสานอ่าค่อนข้างสิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่นว่าอืมเอาก็ว่ากันไปทันตัวปาที่นี้ <laughs> เนาะพี่น้องอีหยังก็เกิดขึ้นได้คือผมว่านี่ล่ะเปิดฤดูกาลแล้วเออยะสว่า อ่าศิลปินบ่มีการขึ้นยังมีขึ้นมีลงอ่าให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเอ่อแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ อ่าหลายๆคนเป็นห่วงนั่นก็คือ อ่าเรื่อง สิว่าจังใดล่ะเรื่องยายเวอร์ อ่าไปทาง อ่าหมอลำเพชรอีสานนี่ก็คืออ่าทางด้านผู้บริหารเพิ่นโพสต์ ก็คือสิฮู้จักกันดีอยู่เพราะว่าเพิ่นก็ว่าอยู่ว่า อัน เพิ่นฮู้จักยายเวอร์อยู่แล้วก็ยายเวอร์ก็ฮู้จักเพิ่นเพราะว่าหลายๆคนบอกว่า อ่าแม่นตัวจริงบ่ล่ะหัวหน้า อืมหรือว่าอันเฟซเพิ่นถือแฮกบ่จังซี่นะอ่าซึ่งเพิ่นก็ออกมาว่าเอ้าสิบ่จริงอยู่บ่ว่าซั่นว่าหลังจากที่โพสต์นี้เนาะพี่น้องเนาะได้เผยแพร่ออกไปทางด้านผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าอ่าอดีตหัวหน้าของยายเวอร์นี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อ่าใต้โพสต์นี่ล่ะ อ่าแต่ว่าก็บ่ได้เว้าหยังหลายพี่น้องเพิ่นก็ว่าฮ่าฮ่าฮ่าจังซี่ล่ะ หลายๆคนก็เลย ก็เลยว่าเอ้า ก็จังซั่นล่ะตามเนื้อเรื่องล่ะติผู้บริหารวงเก่าเพิ่นก็ฮู้แล้ว เอ่ออาจสิมีการพูดคุยกันแล้วระหว่างหนุ่มธงชัยกับหนุ่มโจอืมเพราะว่าอ่าถือว่า ทางยายเว่อร์นี่ก็เป็นอดีตศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็บ่ได้มีการประกาศลงอย่างเป็นทางการอ่า กะน่าที่มีการพูดคุยกันแล้วหลายๆคนเห็นข่าวนี้แล้วมีการแสดงความคิดเห็น ไปหลากหลายทิศทางพี่น้องบางคนก็ว่าเออดีเด้หัวหน้า สิได้เอามาเสริมทัพ หมอลำเพชรอีสานนำเพิ่นว่าซึ่งหมอลำเพชรอีสานนี่ตลกเพิ่นกะ มีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะหลากหลายคนซึ่ง ศูนย์หน้าเพิ่นกะ เป็นอีพอซุปเปอร์ยาวส่วนตัวบัดที่นี่ทางด้านของหนุ่มธงชัยนี่ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวใกล้ออกพรรษาแล้วได้หมอลำ กันหรือยังเนาะครับเพิ่นว่า ถ้ายังฟ้าวมาเด้อครับหมอลำเพชรอีสานบันเทิงศิลป์เฮายังว่างรอรับใส่ พี่น้องทุกพื้นที่อยู่เด้อครับเพิ่นว่าพิเศษปีนี้ฉลองครบสิบเก้าปี แถมเต็นท์ขนาดสี่คูณแปดฟรีหนึ่งหลัง ซึ่งถ้าผู้ใดไปจ้างเนาะพี่น้องเนาะหมอลำเพชรอีสานบันเทิงศิลป์นี่ แถมเต็นท์พี่น้องว่าเป็นเต็นท์ น้อยๆคือยังเห็นน้ำตลาดนัดได้พี่น้องเป็นเต็นท์ที่ อ่าใหญ่ๆที่เขาใจถ้าเตรียมงานตามวัดตามอย่างที่เขาไปยืมเพิ่นมาจังซี่นะอ่าเป็นขนาดสี่คูณแปดเมตรว่าซั่นว่าโอ้โปรโมชั่นสุดยอดอีหลีตรงนี้เพิ่นก็สิอ่าอัปเดต อ่าเกี่ยวกับการซ้อมการซ้อมของศิลปินอ่าของอาจารย์นักดนตรีอ่าของวงนี่แหละเพชรอีสานนี่แหละพี่น้องอ่า เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้าไปเบิ่งกัน อ่าหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะซึ่งอ่าพระเอกนางเอกก็ว่ากันว่าโอ้โหเสียงดีหน้าตาดี ถือว่าเป็นหมอลำทำนองขอนแก่นอีกวงหนึ่ง อ่าเพื่อพี่น้องอยากหาหมอลำไปไว้ รับใส่ในการในงานสมโภชด้วยพี่น้องเนาะกะนี่แหละพี่น้องหมอลำเพชรอีสานบันเทิงศิลป์ว่าซั่นว่าเอ้า ก็นี่คือข่าวสารพี่น้องในแวดวงของหมอลองหมอลำวัฏจักรของหมอลำก็ยังคงดำเนินต่อไป อ่าศิลปินก็มีขึ้นมีลง อ่าบ่ว่าสิเป็นพระเอกนางเอกอืมพระเอกน้อยพระเอกใหญ่เออตลก อืมทั้งสี่พี่น้องก็ยังมีให้เห็นอยู่เกี่ยวกับการขึ้นการลงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้อ่าพยพันธ์กันสีจากล่าล่าจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง อ่าทางช่อง อีสานคอลัมน์อืมแล้วก็ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ อ่าอีกช่องหนึ่งก็คือมังกรอีสานอ่าแล้วก็เพจยายน้อยมังกรอีสานพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ